สำหรับวันนี้เราจะมาทำ รถยกของด้วยรอกมือหมุนนะครับขั้นตอนที่เตรียมก็มี 1 เหล็กรางนะครับสำหรับ ไว้ ทำรางสไลด์สำหรับยก 2 นะครับเหล็กฉาก ที่เราจะตัด <coughs> เอามาประกอบ เพื่อให้ เหล็กรางได้ขนาดกันนะครับ 3 อัน แล้วก็ <coughs> มีล้อ รถสำหรับไว้เข็น มีรอกมือหมุนนะครับมีรอกมือหมุน มีบูทมีลูกปืน มีรอกสำหรับ ไว้ใส่สลิงนะครับในการยกของ <coughs> ในการประกอบเราก็จะประกอบ ตัวรางก่อนนะครับรางแล้วก็ประกอบชุด สไลด์สำหรับยกนะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะครับ ขั้นตอนของการประกอบเราก็จะ นำเหล็กรางมาเชื่อมกับเหล็กฉากเพื่อให้ได้ฉากกัน เราก็จับฉาก แล้วเชื่อม เชื่อมให้ชิ้นงานมันได้ฉากกันก่อนนะครับ จับให้มันได้ฉาก พอได้ฉากแล้วก็เชื่อมให้มันได้ฉากกันนะเดี๋ยวสักครู่ผมจะเชื่อม งานสำเร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ราง ในการยกลักษณะนี้นะครับเชื่อมเสร็จเรียบร้อยมันจะได้ฉากกันนะก็เชื่อมแล้วก็เจียให้เรียบร้อยจะได้ งานลักษณะนี้และเราก็ <coughs> จะมาทำการประกอบ ไอตัว สไลด์ สำหรับราง ตัวสไลด์ อันนี้ก็ได้ประกอบไว้แล้วนะครับ ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อลดเวลาในการ ถ่ายทำนะครับ ทางสไลด์ก็จะมีเหล็กข้ออ้อยนะครับเหล็กข้ออ้อย แล้วมีตัวแกนเพลา สำหรับใส่ลูกปืนก็บูทที่ วางไว้เห็น นะแกนเพลาใส่ลูกปืนก็บูทนะครับ <coughs> ลาประกอบก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ จะมีบูท แล้วก็ มีลูกปืนอยู่ข้างใน สำหรับสไลด์นะครับสไลด์เข้าออก สไลด์เข้าออกได้ สไลด์เข้าออกได้เวลายกออกนะครับ เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรา ก็จะใช้เหล็กกล่อง ซื้อเหล็กกล่องมาใช้เหล็กกล่อง ในการเชื่อม ให้ขนาดกับแนวนี้ไปนะครับ ในแนวในแนวเสาของการเสาสไลด์เพื่อให้เพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวผมจะทำการตัดแล้วมาเชื่อม แล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ แล้วผมก็จะประกอบ ไอตัว วางล้อเลื่อนสำหรับ ตัวยกของตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายทำเสร็จแล้วผม <coughs> เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าประกอบมาแล้วเป็นลักษณะไหนนะครับแล้วจะเอามาประกอบกันยังไง ประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะของ <coughs> รถยก ของลักษณะนี้ครับประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ในแนวลักษณะนี้นะครับ คือประกอบเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แต่ยังไม่ได้ใส่ รอกยกนะครับเดี๋ยวเราก็จะ <coughs> มาใส่รอกยก ตรงนี้นะครับเพื่อ ให้ยกตัวนี้ขึ้นได้ ให้ยกตัวนี้ขึ้นลงได้ ประกอบ ในส่วนของรอกกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์แล้ว ผมจะให้ดู ตัวอย่างในการยกของ เสร็จเรียบร้อยสำหรับรอกนะครับ ยกของ โดยใช้รอกมือหมุนเสร็จประกอบเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะ แนวนี้นะครับ ลักษณะแนวนี้มีรอกตัวรอกยก มีล้อมีงาสำหรับยกของ มีงาสำหรับมายกของ <coughs> ประกอบ ต่างๆของเรานะ นี่เราจะยกของก็หมุนรอก ตัวนี้ขึ้นงามก็จะยกขึ้นตามลำดับ งามก็ยกขึ้น งาก็ยก ตัวนี้ก็ยกหมุนขึ้นครับ เวลาเราจะลงเราก็ ปลดตัวนี้ จะมีสลักตัวนี้สำหรับปลดเอารอก ลง เราจะกดสลัก ตัวนี้ กดให้ดังเป๊ะ แล้วรอก หมุนลง ได้ รอกลงปึ๊ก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 นะครับ งาก็จะลงไปด้วย อันนี้เป็นการเสร็จร้อย สำหรับรถยกของไม่ใช้รอกมือหมุน ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ น้ำหนักในการยกของก็จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณ100กว่าโล ตอนนี้ยกของอยู่ได้ประมาณ100กว่าโล100เกือบ150โลนี่กล่องใส่ไฟ2กล่องก็ กล่องหนึ่งก็หนัก ประมาณ 70-80 โลได้นะครับแล้วกล่องเล็กอีกกล่องก็ประมาณตีสัก200โลในการยกก็โอเคอยู่นะครับ ในการยก ก็โอเคอยู่ในการยกของ น้ำหนักสักประมาณ200โล ยกได้สบายมากครับ ยกความสูงแทบจะสุดก็โอเคอยู่นะ อันนี้ก็คือรถ ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อยกของหนัก ผมก็โอเคในการยกใช้ได้ นะครับ